ท่านคือตาไกรแห่งดินแดนดงดอกลำดวน เขตหัวเมืองป่าดงแห่งเทือกเขาพนมดงแรก ท่านพ่อเฒ่า เหล่าบรรพชนกำลังรอพบท่านอยู่ เชิญตามข้ามาเถิด บุคคลที่ท่านให้ความช่วยเหลือนี้ กาลภายหน้า เขาจะได้ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์
บรรพชนของพวกเจ้า ได้เคยร่วมรบกับบูรพกษัตริย์แห่งกัมพุชพงศ์เมื่อครั้งอดีต กาลบัดนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าและบุตรหลานเหล่านักรบบนหลังช้าง จะได้สร้างวีรกรรมทำคุณอันยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินแล้ว
เจ้าจงทำพิธีเบิกไพรไขประตูฟ้า เพื่อบอกกล่าวเหล่าสัจจังบังบดให้ทราบถึงเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของท่าน จากนั้นจงร่ายมนต์ธรณีอัคคีเพลิง และใช้ตะขอคชกุฎเพื่อสยบพญาช้างให้ยอมจำนนเถิด
เมื่อตากระจ่างได้ทำพิธีสื่อสารกับดวงจิตและวิญญาณของเหล่าบรรพชน เพื่อขออำนาจแห่งคุณวิเศษและบุญญาบารมีที่เหล่าบรรพชนได้สร้างคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินนี้ จึงได้ออกติดตามหาพญาช้างเผือก จนเกิดเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในถิ่นนี้ คือบ้านเขื่อนช้าง บ้านท่าช้าง บ้านโนนแก่ บ้านแวก ชุมชนวัดเจียงอี และยังมีร่องรอยบรรพชนคนเลี้ยงช้าง ที่ยังรักษาจารีตประเพณีผีประกรรมของบรรพชนไว้ จนถึงปัจจุบัน คือ บ้านหนองอีไทย บ้านกระอา บ้านกะกำ บ้านกลาง และบ้านหนองสา
พวกเราระวังด้วย เทวดาเชือกนี้มีบุญและมีฤทธิ์มาก สัจจังและบางบทคงยังไม่ปล่อยท่านง่ายๆแน่
พวกเจ้าจงกำบังกายเข้าควบคุมพญาคชสารให้สงบนิ่งเถิด
เมื่อเหล่าหมอช้างได้ทำการกำบังกายเข้าไปยืนกำกับร่ายมนตรา เพื่อสะกดการขยับของพญาช้างเผือกได้แล้ว พ่อเฒ่าตากระจ่างจึงได้ใช้สนัยเป่าเป็นสัญญาณเตือนผีป่าผีดง ให้ช่วยบอกเจตนารมณ์ของท่าน จนบังเกิดเสียงธรณีลั่น ฟ้าสะเทือนอย่างสนั่นหวั่นไหว เมื่อพ่อเฒ่าตากระจ่างสังเกตเห็นว่าสัจจังบังบทรับทราบเจตนาของท่านแล้ว จึงร่ายมนต์อัญเชิญเทวดาออกจากพญาช้างเผือก และสยบฤทธิ์ช้าง ด้วยมนต์ธรณีอัคคีเพลิง ดังที่เหล่าบรรพชนได้กำชับไว้ในนิมิต และได้ใช้ตะขอพญาสมิงไพรแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อปราบพยศของพญาช้างเผือก
โอมมหาระงับ ธรณีแม่เอ๋ยสังคาโลกวิทู จงบังเกิดเพลิงอัคคีสยบภัยรี บัดนี้เถิด
ทันใดนั้นก็เกิดเปลวไฟหลอมพญาช้างเผือกที่ดุร้าย จนยอมจำนนต่อมนตราของพ่อเฒ่าตากระจับ สร้างความน่าอัศจรรย์แก่เหล่าทหารกล้าจากอโยธยาเป็นอย่างยิ่ง
พ่อพลาย เทวดาผู้มีคชลักษณ์อันเป็นสุภลักษณ์เอ๋ย ข้าและผู้คนเหล่านี้ ไม่ได้คิดปองร้ายท่านเลย ขอท่าน จงไปเป็นเศวตฉัตรมิ่งบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์เถิด
ข้ายังไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถกำราบช้างที่มีฤทธิ์มากอย่างนี้มาก่อนเลย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ จะถูกจารึก และจดจำไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน
พวกข้าและบุตรหลานผู้สืบเชื้อสายเหล่านักรบบนหลังช้างแห่งดินแดนถิ่นดงลำดวนแห่งนี้ ขอตั้งสัจจะ ว่าจะร่วมปกป้องแผ่นดิน และจงรักภักดีต่อบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี ข้าขอมอบตะขอคชกุฎ และสไนเขากูเปแห่งเทือกเขาพนมดองแรก ให้เป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อปกป้องเกียรติภูมิชาติกำเนิดชาวหัวเมืองป่าดง อย่าได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสแก่เหล่าขุนนางต่างด้าวท้าวต่างเมืองด้วยเถิด
ข้าเสียงขันเสียงปุ่มเสียงคะเสียงสี ขอมอบของป่าอันมี นรมาศงาช้างป่า แร่เบญจกรณี และก็ยังมี ละกึกละกับสอง ละอองละแองสี่ละวีละวอนห้าโค้งสามหวายกับลืมสามตะบองจ้า
อาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน เกี่ยวกับส่วยสาอากรหรือเครื่องบรรณาการ ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการแสดงขอบเขตขันธสีมา และประชากรไพร่พลของบ้านเมือง ดังคำที่ว่า เมืองไม่มีเจ้าบ่าวไม่มีนาย ถือเป็นศัตรูและกบฏของแผ่นดิน
ข้าผู้รับอาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน อนุญาตให้พวกเจ้า ส่งส่วยสาอากรเป็นเครื่องบรรณาการแก่แผ่นดิน โดยไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทาส คำว่าส่วยนี้ หาใช่เป็นการกดขี่ข่มเหง หรือดูถูกเหยียดหยามชาติกำเนิดและเผ่าพันธุ์ แต่ให้ถือเป็นสิทธิ์และสัจจะมั่นที่พวกเจ้า